มาพบเจอกันแล้วนะคะ ในช่องเหรียญของรักของหวงนะคะ ใครมั่งไม่ห่วงเหรียญขนาดเหรียญเก่าๆก็ยังห่วงนะคะ ยอมไปถือกล้องสักห้าบาทสิบบาทคิดแล้วคิดแล้วคิดเลยนะคะยอมจ่ายเหรียญตีไม่ไม่ เหรียญเก่าๆนี่เก็บเอาเก็บเอา บางตาลก็เก็บไว้เป็น ครึ่งโซบได้แล้วจ้า <laughs> เรามารับชมกันนะคะวันนี้เป็นเหรียญ ราคาสิบบาท นำไม้ชมไล่ๆเหรียญไล่ๆปอโซ่นะคะ เรามาดูปอโซ่แรกก็คือปอโซ่สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้านะคะ เหรียญปอโซ่สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านี่ก็เป็นเหรียญที่เราประทับใจตรงที่ ปอโซ่นี่เป็นปอโซ่ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า สิ้นพระชนม์นะคะ สวรรคต เราก็จำปอโซ่ได้โดยเฉพาะช่องเหรียญของเราของว่วงก็จำปอโซ่ได้นะคะ เรามาดูเหรียญนี้นะคะจุดเด่นของเหรียญปศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้ามาดูที่ด้านบนตรงนี้นะคะ ที่ด้านบนตรงนี้ที่เป็น ลังกล้องพระเจดีย์นะคะก็เป็น ขีด ที่จริงไม่ใช่นะคะเป็นก้อนเมฆนะคะดูให้ดีก็เป็นก้อนเมฆ ไม่รู้เหี่ยวอะไรมาชี้แล้วพี่น้องเอ้ย อืมจักบล็อกเหมือนกัน เป็นก้อนเมฆ ลอยอยู่นะคะลังของพระเจดีย์นะคะ ก็ถือว่าเป็นลักษณะที่แปลกและก็ช่วยนะคะ ต่อไปเรามาดูปอโซ่ตัดไปก็คือปอโซ่ที่ โตมาจาก สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าก็ยัง ผลิตเหรียญอยู่เลยนะคะคือไม่ถึงรัชกาลที่เก้านะคะ ก็มาดูนะคะอันนี้เป็นปอโซ่สองพันห้าร้อยหกสิบนะคะก็ยังผลิต เป็นปอล่วงโรกาวอยู่เลย จะเป็นจุดเด่นที่เมฆนะคะเมฆด้านล่างนะคะเป็นจุดเด่น เมื่อดีเด่นว่าเจดีย์สลาวเพราะว่ามันเป็นขีดเป็นจัน นะคะเหมือนกับ มืดขวามืดฝนนะคะก็เป็นปอโซ่ที่แตกต่างกันไปคือห้าสิบเก้าแล้วก็มาหกสิบ แล้วก็พลิกให้ดูก่อนจะถึงปอโซ่อื่นแล้วนะคะก็พลิกให้ดูด้าน ที่มีพระบรมฉายาลักษณ์ของพ่อหลวงโรเก้านะคะ เรามาดู ลักษณะของเหรียญปศสองพันห้าร้อยปศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเหรียญเรกนะคะ เหรียญนี้สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะประเทศใหญ่ นะคะ ถ้าเราดูที่ รูปนี้พระบรมฉายาลักษณ์ไม่แน่ใจว่าจะเหมือนกันไหมนะคะไม่เหมือนนะคะ เราสังเกตเลย อาสิบเก้าก็ พระปักใหญ่ แต่ว่ามาดูช่วงนี้ไม่เหมือนกันนะคะไม่เหมือนกัน ทีนี้เรามาดูปอซ่อตัดไปไม่ได้ผลิตเป็น ปอหลวงรอเก้าเลยนะคะก็จะกลายเป็น รัชกาลที่สิบนะคะ รัชกาลที่สิบก็นำมาให้ทุกท่านได้รับชมทุกท่านต้องชมให้จบนะคะเดี๋ยวจะได้รู้ อ๋อรัชกาลที่สิบพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะคะ นี่เป็นรัชกาลที่สิบเอาพลิกให้ดูด้านนู้นเลยฮะ นะคะก็เป็นพระปักตร์ของรัชกาลที่สิบนะคะนี่เป็น ด้านหน้า แล้ว ก็เป็นด้านหลังนะคะ แสดงว่าสามปอโซ่ปอโซ่สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วมา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งเปลี่ยนจากรัชกาลที่เก้ามาเป็น รัชกาลที่สิบนะคะซึ่งหลายๆท่านก็เก็บเหรียญแล้วก็ไม่สังเกตนะคะบางท่านว่าโพโซในเป็นปรือเอาเรามาพลิกให้ดูด้านเจดีย์อีกครั้งนะคะ อืมให้เห็นปอโซ่จัดๆกันไปเลย คือปอโซ่สามปอโซ่แต่ว่า พระมหากษัตริย์ไม่ใช่พระองค์เดียวกันนะคะพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้ากับหกสิบนี่เป็น พอล่วงรอเก้า ส่วนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนี่เป็น พอล่วงรัชกาลที่สิบนะคะองค์ปัจจุบันนะคะ สำหรับวันนี้ช่องเรียนของเราก็ง่วงก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา รับชมเรียนกันนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเก็บสะสมไว้แล้วก็ อัดสังเกตกันนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่สังเกตก็ดูแล้วไม่มีคุณค่านะคะต้องสังเกตหมดเลย ก็ก็อำลาทุกท่านไปก่อนจนฟ้าจะพบกันใหม่สวัสดีค่ะ